ง่ายไปพุ่งพูดมันว่า
จังแมนมึงรอเนาะ
จากสวอุทุมพรพิสัยครับ
ครับผม
ไหนละทีมอุทุมพรอยู่ไหนอ่ะ ยกมือมาไหนครับมันเขิน
เพิ่นว่ามันสิบ่ทันเพิ่น
มันสิว่าท่านเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นเสียไอ้น้ำหนาไปก่อนนะครับ
ใช่ครับผมเดี๋ยว
อย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียส
แม น
เพราะนางเพชรบอกแล้ว
มีภาคสนามมีผู้หนึ่งครับผมน้องแจ็คน้องแจ็คมาน้องแจ็คมาครับผม
เอายุดเสล่ะ
พูดเยอะมาก
เจ้ายัดไปคอยขี้นี่เลยคอยว่าเป็นครูเลย ว่าไหวเลยเจ้านี่
อันผมจูหัวเรียบร้อยเลยผม
เจ้าเนี่ยทีละคนทีละคนเจ้าเอาไปรีไว้
จะไปพักผ่อนแล้วทีนี้ น้องแจ็คน้องแจ็คเชิญค่ะ
โอ้วันนี้ได้ครูครับสาวสวยนะครับ
ค่ะ
เอาเจ้าสองคนนี้ทีมไผ่ได้บ่
เพราะว่าเป็นคน
เอามาเป็นอย่างครับน้องแจ็คแนะนำครับ
ค่ะจันทนีมนตรีนะคะชื่อเล่นชื่อแจ็คเนาะ
ครับ
ค่ะเป็นคนอำเภอหนำเกียง
น้ำเกี้ยงแต่ไปเหตุงานอยู่
โยกันทลาค่ะ
ไปได้สามีอยู่
สามีอยู่อุบลค่ะ
<laughs> คือคิดยาก
สักครู่นะคะ
อ้าว ว่าวปึ๊บเนี่ยโทรศัพท์เขาเลย ตกใจ
มันตกใจ
เดี๋ยวเขียวที่จิ้มมือเลย พี่น้องครับวันนี้
เข็มละ500
350
350บ่โอ้ครับผม
ว่าหานบอกหาหน่อย
เข็มน้อยเข็มน้อย
ว่าหานบอกว่าหา
เข็มน้อย
เข็มไงเข็มละ500
หน่อย ค่ะ
โอ้ยเข็มละ 500
เข็มให้หน่อย
นอกจากประกวดแส่วผ้าแล้วนะคะ
นะครับ
อีกด้านขวามือของเรานะคะ ก็จะเป็นการประกวดผ้าแส่วเบญจสีนะคะ ตอนนี้คณะกรรมการกำลัง
ครับน้องสร้อย กำลังตรวจดูใช่ไหมครับ
ตรวจอยู่ใช่ค่ะ
เอา
กรรมการก็พร้อมแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้วันนี้คือคืนน้องสร้อย
มี
คึกคืน
มีแต่ผ้าสวยๆมูลค่าหลายหมื่นบาทนะครับเนี่ยที่มารวมกันนะครับแต่ละคนก็
ใช่ค่ะ
เอาของดีเอาอัตลักษณ์ของแต่ละหมู่บ้านแต่ละชุมชนมาโชว์กันในวันนี้นะครับ
น้องแจ็ค
ไม่มีทีมไหนแพ้ใครเลยนะครับ
หัวหน้ากาดแนะนำซื้อก่อนจะซื้ออย่าง
อ๋อครับผมไอ้หนุ่มบึงบูรไอ้หนุ่มหน้ามนคนบึงบูรครับ
อ้าวอายุเพิ่งพูด
อ๋อ
แต่ทำงานที่อุทุมพรพิสัยนะครับ
บอก
ซื้ออย่าง
ปิยศักดิ์ชัยธนานะครับ
โอ้ครับผม
ลูกหลานคนบัดเปาะครับพี่น้องบึงบูรผมอยู่ไสนอ
โอ้ บึงบูนบึงบูนยิ้มยิ้มนะวะเขาว่า
มันฮอนมันฮอนมันว่า
คนไทยคนสยามเราสยามเมืองยิ้ม
100 คะแนนนะคะ ค่ะ ระยะเวลาการแข่งขันเราจะไปจบที่เที่ยงตรงนะคะ
อันนี้เวลา 9:58 นาทีถ้าตอนนี้เริ่มไป2
ค่ะ
นาทีแล้วเนาะ
จ้า
โอเคครับผม
ก็ นอกจากนี้นะคะก็จะมีการประกวด
ผู้ใดนี่เฮ็ดเข็มจิ้มมือเจ้าของนี่เข็มละ500ครับผม
แตกป่ะ
แผล
บ่แม่นนักมวย
บ่แม่นเข็มจิ้มมือเจ้าของเลือดออกนะครับที่ให้เข็มละ500นะครับแล้วลองจิ้มเบิ้งครับเป็นยังไงจิ้มเบิ้งก่อนที่ให้500อีหลีวันนี้ท่านพนักงานจังหวัดศรีสะเกษท่านวริศราโสภาพนทีมีรางวัลนะครับ
บ่แม่นต่อยมวย บ้านนักมวยเนาะ ค่ะ
สำหรับผู้ที่เข็มจิ้มเนื้อ
เอาจากบาทเบิ่งดู
ต้องมีเลือดสดๆแปะมาในชิ้นงานน้ำเลย
ห้ามไปเลือดคนอื่นด้วยต้องตรวจเจเจไหมพี่
ครับผมครับโอเคครับ
ค่ะตอนนี้นอกจากการประกวดใช่ใช่
เราจะมี พิธีกรภาคสนามด้วยนะครับมีพิธีกรภาคสนามด้วยเดี๋ยว
เรากำลังมองหา
ทางที่บอกแล้วนะครับคะแนน แต่ละด้าน จะคะแนนพี่น้องหูแล้วเนาะเราแจกเนาะ เพราะฉะนั้นไผถนัดด้านไหนเน้นไปตรงนั้นครับเน้นไปบอกคะแนนหลายๆเน้นไปบอกคะแนนหลายๆ
ไล่ไหนกับจ้างเอาไล่นั่น
มีชิ้นงานด้วย
เอาไล่นั่นเป็นว่า
ครับ
จำเป็นต้องเฮ็ดให้มันแล้วมันว่าแต่ขอให้มีร่องรอยในเนี่ย มีไอเดียมีความคิดที่เป็นนวัตกรรมใหม่ไหมเนาะเอามาเสริมใส่
แม่ค่ะแล้วก็เอาอัตลักษณ์ของอำเภอเจ้าของมาใส่น้ำค่ะ
เอาเพื่อนของ อันไหนมันดีอันไหนมันเด่นนะเพื่อนเจ้าของ